สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพามาส่องการ์ด งานแต่งงานของบอสกับซอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในว่ามันเป็นยังไงแบบไหน เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาส่อง แช่แด เปิดออกมาก็จะเจอการ์ดสีแดงแบบนี้ อันนี้ขออนุญาต พี่แอดมินบ้าน LN แล้วนะคะ อันนี้พี่บอยมาฝากไว้ให้กับพี่แอดมินบ้าน LN นะคะ อุ้ย texture ดีมาก ค่ะ พี่น้องการ์ดงานแต่งของบอยกับซอ อันนี้ปกสีแดง ปีนบึ๊บ กลับมาอีกด้านหนึ่ง นี่ AB คุณยายสวยปัฏฐา คุณแม่สำรวยปัฏฐา และคุณพ่ออำนวยอินทรสอนคุณแม่ สุรินทา เนื่องมัจฉา มีความยินดีเรียนเชิญท่านเป็นเกียรติในพิธีมงคลสมรสระหว่างนางสาวนิชนันอินทรสอนแล้วก็นายผู้กันปุริสายนะครับ นี่กำหนดการพี่น้อง วันเสาร์ที่ 19 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ งานจัดอยู่ที่ หอกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัย ขอนแก่น <laughs> กำหนดการตามนี้เลยพี่น้องแห่ขันหมาก9 โมง เอ้ย 7 โมง 9 นาที พิธีสู่ขอแล้วก็หมั้น8 โมง 9 นาทีบายศรีสู่ขวัญ9 โมง 9 นาทีแล้วก็ผูกแขน 10 โมง 9 นาทีแล้วก็ ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ หลังจากเสร็จพิธีไทยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมี ช่วงเย็นเป็นภาคกลางคืนก็สิเป็น5 โมงแลงเป็นต้นไปพิธีฉลองมงคลสมรสแล้วก็ หลังจากเสร็จงานตอนกลางคืนก็สิเป็นการส่งโตเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าสู่เฮือนหอพี่น้อง ป๊าดสะอ่อนให้ ตื่นเต้น มันจะพรตื่นเต้น อันนี้เป็นธีมสีชุด ในงานเช้าแล้วก็งานเย็นนะคะ งานเช้านี่เพิ่นสีใส่เป็นธีม นี่ ชึบ งานเช้าจะเป็นสี ออกสีครีม สีครีม สีชมพูโอรส แล้วก็เป็นสีส้มนะคะ ส่วนงานเย็นน่ะจะเป็นสีแดง คือเป็นโทนสีแดง แดงกลาง แดงก่ำ แดงเข้ม แดงหยังจังสิ เอาสิพี่น้อง แล้วก็แนบท้ายการ์ดว่าขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตัวเองนะคะ พี่น้อง การ์ดคือแบบว่า มีความเป็น เอกลักษณ์แล้วก็เป็นตัวตนของ AB มาก ๆ เลย ฟอนต์นี้ก็คือฟอนต์ ไลฟ์สด AB Story ได้นี่ <laughs> ถ้าจำบ่ผิดเนี่ย นะคะ ขอแสดงความยินดีกับบอสแล้วก็ซ้อด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้พี่แอดมินบ้านแนวเงินนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 29 เจอกันนะคะ วันนี้พรก็จะไปร่วมแสดงความยินดีกับ พี่ชายแล้วก็พี่นางนะคะ พี่น้อง ยังไงก็ขอให้รักกันนานๆ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่ 29 ร่วมอวยพร แล้วก็แสดงความยินดีในงานมงคลสมรสของบอสกับซ้อนะคะ